ข้างไฟนะครับเนี่ยไปแล้วไปแล้ว ไม่เอานะครับไม่แทง นู่นอีกหนึ่งตัวนะครับ ไซส์เดียวกัน แต่ไม่เอานะครับ วันนี้มาหาปลาไหลนะครับได้มาแล้ว2ตัว ปลาไหลเล็กครับ นี่เห็นไหม เมื่อคืนผมได้ตัวใหญ่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะลองแทงตัวนี้นะครับ เอาแบบนี้เลย ชุบ ได้เฉยนะครับ ปลาไหลนี่ต้องแทงช่วงหัวมัน ใกล้ๆคอมัน มันกัดนะครับ กัดเป็นแผลได้นะครับทำให้ตกใจได้ อึ๊บ ไม่ใหญ่มากครับ ไซส์เท่านิ้ว ก้อย ใหญ่กว่านิ้วก้อยมาหน่อยครับ แทงสะสมนะครับ รอตัวใหญ่คงไม่ได้แทงง่ายนะครับ มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับแถวนี้ ก็นานๆที่เห็นมาตัวนะครับตัวใหญ่ ปลาน้อยๆนี้ผมไม่แทงนะครับ ปล่อยมันวิ่งเล่นไปก่อน ปลาหมอครับ ไซส์สวยๆไซส์นี้หลายนะ เยอะนะครับหลาย ไซส์นี้เยอะนะครับมีเยอะ นี่นะครับแต่ว่าไม่แทงนะครับปล่อยมันไป ปลาสลิดครับ ขายดีอยู่นะครับ นี่ เอาดีไหมเนี่ย วันดีนะเนี่ย หรือว่าจะลอง แต่ก็ไม่รู้จะเอาไป ลองจับดีกว่านะครับ ไม่จับหรอกปล่อยมันไป นี่นะครับเห็นหลังนะครับในลาย นี่ ไม่เอานะครับขี้เกียจแทงนะครับ ปล่อยมันไปให้ดูเฉย แมงจีตอนก็ร้องใหญ่แล้ว ผมว่าน่าจะได้นะครับปลาหลดนะครับ ใสสวยเลยนะครับ มาลุ้นกัน โอ้เรียบร้อยครับ ปลาหมอ แต่ไม่เอามัน ไม่อยากได้ อยากได้แต่ปลาไหลกับปลาหลด โอ้ นี่นะครับปลาหลด เป็นอย่างนี้ตัวอย่างนี้ใสสวยเลยนะครับโอ้ ได้สัก3ตัวนี้ คุ้มค่าวันนี้เลย กลับบ้านได้ดูปลาหมอ ปลาหมอ ตามล่าแต่ปลาหลดกับปลาไหลวันนี้ โอ้โห ดูสิมันน่ากินขนาดไหน ปลาหลด และที่สำคัญนะครับไม่ได้แทงโดน หรือว่าโดน อยู่มั้ง เฮ้ยโดนกลางตัวเลย นึกว่าไม่โดนนะครับ นึกว่าค่อมมันเฉย เนี่ยเมื่อคืนผมได้ไซส์เนี้ยตัวหนึ่ง แบบไข่เต็มท้องเลย วันนี้ได้อีกตัวเดี๋ยวเก็บก่อน อ้าวลืมกดถ่าย <laughs> ผมว่าอยู่ทำไม มันไม่สว่าง โอ้ ไม่เห็น ช็อตแทงอุตส่าห์ถ่ายช็อตแทง <laughs> ไซส์พอดีๆนะครับลืมกดถ่ายตอนแทงให้ดู ไม่ใหญ่มากแทงสะสมไปเรื่อยๆครับ <coughs> เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆครับเผื่อได้เพิ่มนะครับ พอได้ไปผัดเผ็ด รีบเลยครับตัวใหญ่ครับปลาไหล ว้าว หัวอยู่ไหน น่าจะไม่พลาดนะครับ นี่ไม่พลาดแน่นอน อย่าบอกนะว่าหลุด เฮ้ย ยังอยู่พี่น้อง ไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็ไซส์สวยอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นก่อนนะครับนี่เห็นหางไหม มันจะกัดผม ไม่ได้แดกพี่น้องไปแล้ว น่าจะโดนไม่จังนะครับน่าจะโดนคอมๆโอ้ เสียดายครับ ปลาช่อนครับ เยอะครับไซส์นี้วันนี้ ถ้าเอาก็ได้แต่ว่าไม่เอาแล้วดู ไซส์ประมาณ2 นิ้วมาแล้วครับ <coughs> ไซส์กำลังดีนะครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยนึง นี่ก็ตัวยาวอยู่ ลำบากครับถ้าแทงกลางตัวอย่างนี้คือมันจะแหวงกัดเรา กัดเป็นแผลได้เลยนะครับ ก็กัดเจ็บอยู่เลือดไหลได้อึ๊บ แทงขึ้นมาแล้วต้องมาปักเอาไว้ก่อนมันจะหลุดง่ายด้วยสิ นะครับ ตอนแทงนี่อยากถ่ายให้ดูนะครับแต่มันจะไม่ทันนะครับ ไม่ทันหลายตัวนะผมก็เลยแทงก่อนค่อยถ่ายนะครับได้ตัวแล้วค่อยถ่ายให้ดู ตัวก่อนหน้าก็ แทงโดนนะครับ แต่มันน่าจะค่อมซี่นะครับ ก็เลยไม่ได้ตัวอันนี้ตัวใหม่ ปลาหลดนะครับ ไม่รู้ว่าได้ไหม โอ้ เดี๋ยวลองลุ้นกัน โอ้ได้อยู่นะครับ โอ้ ได้อยู่ นี่ เล็กกว่าตัวแรกนิดนึงครับ ตัวปลาหลดเล็ก ไม่น่าละผมแทงไม่ได้ เดี๋ยวเก็บก่อนครับ ก็พอได้ผัดนะครับ พอได้ผัดเผ็ด ไม่เยอะมากนะครับ ต้มเป็ดปลาไหลนะครับ ปลาไหลนี่ควักไส้ออกนะครับ อยู่คนเดียวนะครับถ่ายเอง ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ เรียวๆเลย นี่มีปลาหลดแถมมา2ตัวนะครับ ปลาหลดไข่นะครับมีไข่ด้วย หลังจากต้มปลาไหลได้ที่นะครับเราก็ตักปลาไหลออกเปลี่ยนน้ำนะครับน้ำที่ต้มปลาไหลทิ้งเราจะไม่เอานะครับ น้ำเริ่มเดือดผมจะใส่ ตะไคร้กับ พริกขั่วลงไปนะครับพริกขั่วผมจะ หักท่อนนะครับใช้วิธีการหักนะครับเพราะถ้า ตำมันก็จะละเอียดเกินไปนะครับ จากนั้นนะครับ ใส่ ข่าอ่อนกับ หอมแดง <coughs> หอมแดงบุบนะครับลงไป ข่าอ่อนกับหอมแดงบุบนะครับลงไปเลย น้ำเดือดประมาณนี้นะครับ ใส่ปลาไหลนะครับ ใส่ปลาไหลนะครับปลาไหลที่เราต้มนะครับ ใส่ลงไปเลย เป็นไงครับ ไม่คาวแน่นอนครับสูตรนี้ สมุนไพรจัดเต็มครับดูข่าอ่อนครับ ใบข่าอ่อนใส่ลงไปด้วยครับ ใส่ปลาไหลเสร็จตามด้วยใบมะขามอ่อนนะครับ ไม่ต้องไปคนมันมากนะครับ ให้มันยุบตัวลงเองนะครับ แต่ผมไม่ชอบใส่ผงชูรสเยอะนะครับใส่เยอะมันจะทำให้รสชาติเฝื่อนนะครับ มีคนบอกยิ่งใส่เยอะก็ยิ่งอร่อยนะครับผมว่ามันเฝื่อนนะครับถ้าใส่เยอะเกินไป ครับก็มีแค่น้ำปลากับผงชูรสนะครับ ห้ามใส่น้ำตาลนะครับเพราะว่าความหวานจะออกมาจากผักอยู่แล้วนะครับ ความหวานความเปรี้ยว ถ้าใส่น้ำตาลไปคือจบนะครับต้มปลาไหลนะครับ กระเทียมนะครับ ถ้าเราใส่ไปเลยนะครับตอนแรกนะครับมันจะไม่หอมนะครับ นี่เราใส่ตอนใกล้จะเอาขึ้นครับ ใส่ลงไปเลยครับขั้นตอนสุดท้าย โหดูควันครับ สูตรนี้น้ำจะใสเลยนะครับ จะไม่มีเมือก ดำๆขึ้นมานะครับ โอ้ ร้อนๆนะครับตัวปลาไหลอยู่ข้างล่างนะครับ นี่มีปลาหลดครับ นี่นะครับน้ำใสนะครับ ดูนะครับน้ำใสอันนี้เป็นปลาหลดนะครับปลาหลดข้างล่างปลาไหลอันนี้หนอคาอ่อน ใส่มะเขือเทศลงไปนิดหน่อยนะครับ